ปุ๋ยก็ได้แต่ว่ามันก็ใหญ่ซ่าคือว่า ไปเรื่อยๆของมัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป การ ผสมปุ๋ยก่อนลงปลูกนะครับ กับนำต้นกล้าลงกล่องนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี 1ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ A จะเป็นสีแดงครับ B จะเป็นสีเขียวๆนะครับ แล้วก็ จะเป็น ถ้วยตวงนะครับ ถ้วย ตวงปุ๋ยครับ2ใบ ไว้ใส่ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ นี่ปุ๋ยจะใส่อย่างละ80 cc นะครับ กล่องกุ้งใส่80 cc นะครับผักสลัด นี่จะเป็นต้นกล้าครับเตรียมไว้ปลูก เลส ปัตตาเวียกับผักกาดหอมครับ แดงๆจะเป็นเลสปัตตาเวียครับ สีเขียวๆจะเป็นผักกาดหอมครับ น้ำก็เตรียมไว้ประมาณคืนหนึ่งครับ เป็นน้ำเปล่าครับน้ำ ประปาครับ เตรียมให้ เต็มกล่องเลยครับ เตรียมไว้คืนหนึ่งเผื่อถุงดำรั่ว เราจะได้รู้ก่อนครับเสียดายน้ำกับปุ๋ย ตอนแรกนะครับเราก็ นำปุ๋ย A ลงไปก่อนนะครับ ครับประมาณนี้นะครับปุ๋ย A 80 cc ครับ เทลงไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ มีทัพพีหรือไม้อะไรคนก็ได้นะครับ คนสัก 10-15 รอบนะครับ คนให้ปุ๋ย เข้ากันดีก่อนครับ ใส่ปุ๋ยใส่ทีละตัวนะครับอย่าใส่พร้อมกัน
มีปัญหาอะไรจิ้งเหลน
นี่ครับประมาณ 10-15 รอบก็ ใส่ปุ๋ยสูตร B ได้นะครับ สูตร B ก็ใส่เท่าๆกันเลยนะครับ80 cc ประมาณนี้ครับ ใครไม่อยากทำถ้วยตวงปุ๋ยก็เอา สลิงดูดก็ได้นะครับ
3 มื้อจวด
แล้วก็ คน เหมือนเดิมนะครับคนให้เข้ากันก่อน จากคนปุ๋ยเสร็จนะครับ น้ำก็จะเป็น ออกสีแดงๆนิดนึงครับสีประมาณนี้ครับ น้ำในกล่อง จากนั้นก็ปิด ฝากล่องได้นะครับปิดฝากล่องให้สนิท ปิดไม่สนิทเดี๋ยว ลมแรงพัดไปได้นะครับ ครับปิดฝากล่องให้สนิทเสร็จก็ นำต้นกล้าลงปลูกได้นะครับ ผมจะปลูก
ผู้ใดเอาค้อนบ่
ผักกาดหอมครับ ครับวิธีการใส่ต้นกล้าให้ใส่ สอดขึ้นจาก ด้านล่างครับ วิธีการใส่ต้นกล้า ให้สอด ฟองน้ำขึ้นจากด้านล่างครับ จะใส่ง่ายครับ ใบก็จะไม่ค่อยหักด้วยนะครับ สอดขึ้นเสร็จก็จัดใบให้เขา ดูดีนะครับให้เขาสวยหน่อย บางทีใบอาจจะ โดนกับถ้วยอาจจะหักอะไรได้ครับ รากเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับรากเขา ประมาณนี้จะพอดีครับ ไม่ลึกและไม่ ตื้นเกินไปครับ วิธีการ เอาต้นกล้าลงกล่องก็ พยายามให้ รากเขา ลงให้หมดนะครับโดนน้ำให้หมด บางทีราก ลงไม่สุดนะครับอาจจะ กล้าเหี่ยวตายได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ รากเขาขึ้นมาก็เอาลงหน่อย นี่ครับ ค่อยๆหย่อนลงครับ ให้รากเขาลงให้หมด ประมาณนี้ครับ นี่คือกล่อง ชุดปลูกมินินะครับ ที่ผมทำขายให้ลูกค้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ กล่องหนึ่งก็จะได้ประมาณ 8 รูนะครับ พอดี เยอะเกินไปผักก็ไม่ค่อยโตนะครับ บางคนเห็นปลูก 10 กว่าต้นนะครับ ผัก เขา ได้สารอาหารไม่เพียงพอนะครับ ต้นกล้าเยอะเกินไปผักก็ไม่โตครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กล่องนี้ใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับ กล่องนี้ แล้วต่อไปปลูก เล็บตะเวียนะครับ เล็บตะเวียก็ปลูกเหมือนกันเลยนะครับ กับผักกาดหอม ปิดกล่องให้แน่นนะครับ น้ำในกล่อง พยายามทำให้น้ำ เสมอกันครับ พยายามทำให้กล่องเสมอกัน เดี๋ยว ถ้ากล่อง ไม่เสมอกันรากของผักจะไม่ถึงน้ำนะครับ ครับ หย่อนลงไปได้นะครับ ต้นกล้าก็ จะโตหน่อยนะครับ ต้นกล้าได้21วันพอดีครับรากก็ยาวหน่อย กำลังพอดีสวยครับ ต้นกล้า21วัน ต้นกล้า 14-15 วันก็ปลูกได้นะครับ ใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียวก็ปลูกได้ครับอันนี้ใส่ปุ๋ย2รอบครับ ประมาณนี้ครับ ถ้วยก็ หย่อนลงให้สุดเลยนะครับถ้วย หย่อนไม่สุดบางทีรากเขาไม่ถึงครับไม่ถึงน้ำ ครับพยายามให้รากเขา ลงไปให้หมดนะครับ บางทีถ้าเราดึง ต้นกล้าออกมาจากฟองน้ำ ถ้ารากขาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้นกล้า ปลูกได้เหมือนเดิมครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีก2อาทิตย์ครับ รอติดตามว่า ต้นกล้าจะโตขนาดไหนนะครับ รอดูว่าหน้าร้อนผักจะเป็นยังไงครับจะโตเร็วหรือโตช้าครับ นี่ครับขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ